สวัสดีครับพี่น้องผม มาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันคือเก่ากับผม มาครับ เอาว่าขัดจีจะนิ่มก่อนครับผมเปลือนลาย ลืมหางนะครับสายเบานะครับลมตีเนี่ยจังหน่อยนะครับจะเอามาลองนะครับ เป็นการลาดนะครับตัวนี้ ลมจะแห้งนะครับ จังหน่อยอยู่เหมือน เดี๋ยวขึ้นโดนแล้วนะครับ ว่าวปล่อยนะครับผมไปครับผม ทำการแสดงนำกันครับผม เล่นเบาๆจังน้อยนะครับเกาลงแล้วนะครับ โอ้แต่ขี้ดินบางทีผมท่านนี่คือเบาแห้งปีก่อนไปแล้ว โอเคครับผมไปเอาขึ้นน้ำกันครับผมไปเบิ่งน้ำกันครับ สายเบาสายเบา ลมแห้งแน่นะครับ13 14นะครับ ทานกระเตาครับผม มาลองเล่นนะครับ จะเข้านะครับ หางนะครับขนาด2 เมตรนะครับเป็นการลานเต็มระบบนะครับตัวนี้ น้องแดงนะครับ ไปครับผมไปเอาขึ้นน้ำกันครับผม น้องแดงน้องแดง แดงลืมหาง เอากาดวานขนาด2 เมตรนะครับตัวนี้ หุ่นในแบบเป็นว่าตัวนี้เป็นส่วนลบ วันหุ่นในแบบครับตัวนี้ ไปครับผม บินนำกันครับผม กับกล่องครับ ครับผม ครับหนูบดังครับ บินครับผม หมดแล้วครับ บินครับผม ง่ายๆนะครับ ปล่อยต่ำๆนะครับ ปล่อยฟังเสียงธนูครับผม ครับ เป็น จุฬานะครับตัวนี้130 เซนนะครับ ลมมีแต่ต่ำๆนะครับผมถึงบอกปันไดนะครับ นี่ก็เป็นสองห้องลืมห้างครับผม บ่แล้วขึ้นโดนแล้วเอาขึ้นหนวดปีกมึงจะข้าวนะครับ สนุกมันหลังนะครับ <laughs> เหนื่อยเข้าลงแล้วครับ ก็ปล่อยไว้เด็กเติบไปแล้วครับมันเจ้าลง ปิ่นคือเก่าครับผมอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุฬาสวนลบนะครับ130 เซนครับสายเบานะครับ นี่เราสายเบาขึ้นนะครับเหมือน ปีกฟังเสียงสนุกครับ ลม บสุดเป็นไรนะครับเหมือน เบาแล้วครับ จุฬานะครับบรรยากาศนะครับยามแรงๆครับผม ตอนนี้เกือบ6 โมงแรงนะครับตะเวนกำลังตกดินนะครับ บรรยากาศ เชียงนาหน่อยค่อยนั่งนะครับอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เมื่อนี้นะครับเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ทำการแสดงคือเก่าครับผม ปล่อยขึ้นจะขาวนะครับ ปล่อยแห้งสูงได้ผู้เฒ่าบ่ได้เกว่านะครับ ย่านเสือเข้าบ้านเพิ่นว่านะครับผู้เฒ่าว่านะครับ เสือสิเข้าบ้านนี้อยู่บ่ไอ้สาย
นอนแล้ว ไม่ติด
ตะกี้ผู้เฒ่าว่าเสือสิเข้าบ้านนะครับปล่อยวาวย่ามนี่นะครับปล่อยวาวล่มกันเนื้อนะครับ โอเคนี่เลี้ยงหน่อยเพิ่นบ่ย่านเสือคือตะกี้แล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังได้นะครับพามาเอาวาวขึ้นนะครับ เราจะล่าเอาขึ้นดูได้แล้วนะครับบอได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนเอาขึ้นนะครับ ปล่อยไว้แต่เว้นมานะครับตัวนี้ บินคือเอาครับผม มาทานครับผมคลิปนี้ก็ไม่ยังไรนะครับพามาปล่อยวาวคือเก่าครับผม มักอะไรถือใจก็กดแชร์ได้เด้อครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม มาทานคือเต่าครับผมจะได้มาทานอยู่บ่เมื่อนี้
เอามาตาน
มาทานครับผมไปครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ